ในภาพฝันของเจ้าไม่มีค่า ใครว่าไม่มีเจ้าก็เล่า ไม่มีเจ้าคอยเกื้อหนุน ข้าไหนเลยจะอยู่ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองไปตลอดชีวิต ดังนั้น ช่วยชีวิตเนี้ย ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป Story Reader นักอ่านเรื่อง ชายาแม่ทัพหยามไม่ได้ นวนิยายจีน เรื่องล่าสุดของฉางโกวลั่วเยี่ย จากสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ มีจำนวน2เล่มจบ เริ่มเรื่องด้วยการกล่าวถึงความแค้นระหว่างสองสาวพี่น้องต่างมารดา แห่งจวนซิ่นหยางโห เนี่ยหยวนหวา และเนี่ยชิงหลวน ที่เริ่มต้นมาจากพ่อหรือว่าซินหยางโห ในวัยหนุ่ม เขามีใจรักกันอยู่กับ ลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง ซึ่งก็คือเนี่ยฮูหยิน แต่ด้วยฐานะที่ทางเนี่ยฮูหยินต่ำต้อยกว่า จึงทำให้พ่อแม่ของซินหยางโหคัดค้าน ไม่ให้คนทั้งคู่ได้ลงเอยกัน และยัดเยียดให้ซินหยางโหแต่งภรรยาเอกที่มีฐานะเท่าเทียมกัน ทางด้านเนี่ยฮูหยินก็ถูกทางบ้านจับไปแต่งงานกับชายอื่น เช่นกัน ต่อมาสามีของเนี่ยฮูหยินป่วยตายด้วยโรคปอด ทางพ่อแม่ของนางก็มาตายลงไปอีก จึงทำให้นางหมดที่พึ่ง และต้องบากหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคนรักเก่า ซึ่งก็คือซินหยางโห ในช่วงเวลานั้น ซินหยางโหเอง เมื่อเขาแต่งงานและอยู่กินกันกับบุตรีของข้าราชสำนักผู้หนึ่ง และนางผู้นั้นก็ได้ให้กำเนิด เนี่ยหยวนหวาและน้องชายออกมา แต่ต่อมาเมื่อซินหยางโห พบว่าเนี่ยฮูหยินลำบากจึงได้รับอุปการะและช่วยเหลือนางเอาไว้ โดยการรับนางเข้ามาอยู่ในจวน และด้วยความที่เป็นประดุจถ่านไฟเก่า จึงทำให้จุดติดได้ไม่ยาก ต่อมาคนทั้งคู่ก็กลับไปเป็นคนรักกันดังเช่นวันวาน เป็นเหตุให้แม่ของเนี่ยหยวนหวาช้ำใจจนล้มป่วย และตายจากไป เมื่อภรรยาเอกตายจากไป ซินหยางโหก็แต่งตั้งเนี่ยฮูหยินขึ้นแทนที่ตำแหน่งภรรยาเอกทันที แถมที่สำคัญก็คือ ตอนนั้นเนี่ยฮูหยินก็ตั้งท้องเนี่ยชิงหลวนก่อนแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวฟ้องว่าเนี่ยฮูหยินนั้นแอบลักลอบมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆกับซินหยางโหแล้ว ก่อนที่แม่ของเนี่ยหยวนหวาจะตายไป ทำให้เนี่ยหยวนหวาในวัยเด็ก ฝังความแค้นที่มีต่อครอบครัวของเนี่ยฮูหยินเอาไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ ต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เนี่ยชิงหลวน บุตรสาวของเนี่ยฮูหยินในวัย3 ขวบ ติดโรคฝีดาษและก็ป่วยหนัก จนเอาชีวิตไม่รอด และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นางยังได้เอาโรคฝีดาษไปติดลูกชายคนเดียวของภรรยาเอก หรือก็คือน้องชายของเนี่ยหยวนหวาทำให้เด็กทั้งคู่นั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา แต่ว่าร่างของเนี่ยชินหลวนนั้นกลับมีวิญญาณของนักศึกษาสาวจากโลกปัจจุบันเข้ามาสิงร่างนั้นแทน ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยชิงหลวนไม่ตาย เนี่ยชิงหลวน รอดชีวิต แต่น้องชายของเนี่ยหยวนหวาตายไปคนเดียว เหตุการณ์นี้ทำให้เนี่ยหยวนหวายิ่งแค้นเคืองสองแม่ลูกเน่ฮูหยินและเนี่ยชิงหลวนเป็นอย่างมาก และจากนั้นนางก็คิดหาทางแก้แค้นตลอดมาจนกระทั่งนางสบโอกาส เมื่อเติบโตขึ้นความสะสวยของเนี่ยหยวนหวาประกอบกับที่บิดาของนางคือซินหยางหัวในขณะนั้นก็ถือได้ว่ามีตำแหน่งทางราชการที่ก้าวหน้าและเป็นที่โปรดปรานขององค์ฮ่องเต้ เนี่ยหยวนหวาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระชายา แห่งองค์รัชทายาทที่จะได้เป็นฮองเฮาในอนาคต และแน่นอนเมื่อวันที่นางมีอำนาจมากล้นเมื่อใด สิ่งแรกที่นางคิดจะทำก็คือ กำจัดเนี่ยฮูหยินและลูกของนางให้สาสม ทางด้านเนี่ยชิงหลวนนั้น ย้อนไปเมื่อนางฟื้นขึ้นมาในร่างของเด็กน้อย แรกๆนางก็สับสนอยู่บ้างที่จู่ๆก็มักจะโดนแกล้งหรือว่าโดนลักลอบทำร้ายจากพี่สาวต่างมารดา แต่ต่อมานางก็ได้มารู้เรื่องราวทั้งหมดว่าความแค้นที่เกิดขึ้นนั้นมีต้นตอมาจากมารดาของเจ้าของร่างนี้เอง แต่ก็จนใจด้วยว่าไม่ว่านางจะทำดีกับพี่สาวคนนี้อย่างไร เนี่ยหยวนหวาก็หาได้หยิบยื่นไมตรีที่ดีตอบกลับมาให้กับนาง จนในที่สุดเนี่ยชิงหลวนก็ต้องหาทางรับมือแบบตาต่อตาฟันต่อฟันขึ้นมาบ้าง และเมื่อเนี่ยหยวนหวาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระชายาขององค์รัชทายาท ก่อนที่นางจะเดินทางเข้าวัง นางก็ได้ขู่ว่าหากวันที่นางมีอำนาจเมื่อไหร่นางจะกลับมาจัดการกับเนี่ยชิงหลวนให้สมแค้น แต่โชคชะตาก็พาให้จู่ๆเนี่ยชิงหลวนได้รับราชโองการจากฮ่องเต้ให้นางนั้นได้ไปแต่งงานกับจิ้นอ๋องผู้ที่เป็นทายาทที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวแห่งตระกูลจั่วที่เป็นแม่ทัพแห่งเมืองหลง ดินแดนพายัพที่ทุรกันดารดินแดนที่มีศึกสงครามอยู่กับชาวตงหูอยู่เป็นประจำ ความเป็นมาของตระกูลจั่ว ที่นับไปตั้งแต่รุ่นปู่ของจิ้นอ๋องคนปัจจุบันหรือก็คือจั่วหลิง ในการที่เป็นแม่ทัพในรุ่นของท่านปู่ของจั่วหลิงนั้น เดิมทีท่านปู่ของเขาเคยเป็นผู้ที่ต่อสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมากับอดีตฮ่องเต้ที่มีศักดิ์เป็นปู่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน จนทำให้ได้ครอบครองดินแดนต้าจิ้นมาถึงปัจจุบันนี้ คุณูปการในครั้งนี้ในการเป็นนักรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับอดีตฮ่องเต้ในครั้งนั้นนำพาให้ตระกูลจั่วได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋อง ต่อมาเพื่อแสดงความจงรักภักดีกับอดีตฮ่องเต้ท่านปู่ของจั่วหลิงจึงได้ ให้สัตย์สาบานปฏิญาณต่ออดีตฮ่องเต้ว่าเขาจะนำคนตระกูลจั่วอพยพโยกย้ายครอบครัวไปปักหลักอยู่ที่เมืองลงซึ่งเป็นเมืองชายแดนและเป็นแนวตะเข็บของต้าจิ้นเพื่อปกป้องบ้านเมืองต้าจิ้นตลอดไป บ้านเมืองสงบสุขด้วยความทุ่มเทและเสียสละของคนในตระกูลจั่ว จากรุ่นสู่รุ่น ในการต่อสู้กับข้าศึกตลอดมา จนกระทั่งอดีตฮ่องเต้หรือว่าปู่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันสวรรคตลง จนมาถึงรุ่นบิดาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ความคิดในการเห็นถึงบุญคุณของคนตระกูลจั่วก็เปลี่ยนไป ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันคิดว่าอำนาจของตระกูลจั่วเนี่ยมีมากเกินไป และก็เริ่มที่จะไม่ไว้วางพระทัย พระองค์จึงคิดที่จะยึดอำนาจคืน แต่ก็ยังลงมือไม่ได้เพราะว่าณขณะนั้นเนี่ยข้าศึกอย่างชาวตงหูก็รุมประชิดติดเมืองหมายจะตีเอาเมืองอยู่ตลอดเวลา จึงไม่ใช่ช่วงที่พระองค์จะสบโอกาสในการ ล้มล้างอำนาจของตระกูลจั่ว ต่อมา ชาวตงหูก็วางแผนโดยการส่งองค์หญิงของเผ่าให้มาเป็นพระชายาของฮ่องเต้ในขณะนั้น นางก็ได้มาทำการเกลี้ยกล่อมให้ฮ่องเต้ มีใจคิดที่จะกำจัดคนตระกูลจั่วมากยิ่งขึ้น เพื่อให้คนเผ่าของนางเนี่ยสามารถโจมตีเมืองต้าจิ้นได้โดยสะดวก หากว่าไม่มีขุนศึกจากคนตระกูลจั่วคอยขัดขวางอยู่ ฮ่องเต้ในเวลานั้นจึงต้องการยึดกำลังทหารและก็ถอดยศบิดาของจั่วหลิง แต่ได้รับการคัดค้านจากบรรดาขุนนางในราชสำนัก ณ ขณะนั้นโดยพร้อมเพรียงกัน ว่าแม่ทัพตระกูลจั่วนี่มีคุณูปการต่อแผ่นดิน ไม่สมควรที่จะต้องไปลงโทษใดๆต่อคนตระกูลจั่ว แถมยังจะต้องประทานรางวัลให้ด้วยซ้ำ ฮ่องเต้ในเวลานั้นเนี่ยเป็นคนที่หูเบา แล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากนัก พระองค์ก็เลยไม่กล้าที่จะทัดทานความเห็นของบรรดาขุนนางทั้งหลายในท้องพระโรง เรื่องราวการยึดอำนาจของคนตระกูลจั่วก็ยังคงคาราคาซังต่อไป และพระองค์ก็ไม่อาจจะทำอะไรคนตระกูลจั่วได้ จนกระทั่งมาถึงรุ่นของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน พระองค์เนี่ยต้องการที่จะสานต่อเจตนาของบิดาตนเอง จึงได้จัดการถอดยศ และริบอำนาจทางการทหารคืนจากคนตระกูลจั่ว รวมถึงขับไล่คนตระกูลจั่วทั้งหมด ให้ออกเดินทางไปจากเมืองหลงซะ เพื่อไม่ให้ฐานอำนาจของคนตระกูลจั่วเนี่ยหลงเหลืออยู่ในเมืองหลงอีกต่อไป ระหว่างที่เดินทางออกจากเมืองเนี่ยก็ส่งคนไปลอบฆ่า ลอบโจมตีคนในตระกูลจั่วซะด้วย ทำให้ทั้งตระกูลเนี่ยเหลือคนที่รอดชีวิตมาได้แค่ไม่กี่คนนะคะ ก็คือเหลือแค่พระเอกก็คือจั่วหลิง แล้วก็ท่านย่าของเขาเท่านั้น ข่าวที่คนตระกูลจั่วถูกกำจัดเนี่ยได้ล่วงรู้ไปถึงหูของข้าศึกชาวตงหูทันที ทำให้ต่อมาชาวตงหูเกิดความฮึกเหิม วางแผนกลับมาโจมตีเมืองหลงอีกครั้ง และครั้งนี้พวกเขาก็ได้ชัยชนะ เพราะไม่มีขุนศึกชาวตระกูลจั่วปกป้องบ้านเมืองอีกแล้ว ไม่ว่าทางราชสำนักจะส่งแม่ทัพฝีมือดีที่เก่งกาจขนาดไหนไปรับมือ ก็ไม่สามารถเอาชนะข้าศึกชาวตงหูได้ เมื่อสบโอกาสมากยิ่งขึ้น ชาวตงหูก็ยิ่ง โจมตีหนักยิ่งขึ้นทำให้ต่อมาทัพของชาวตงหูเนี่ยสามารถตีหัวเมืองต่างๆใกล้เข้ามาถึงเมืองหลวงได้มากยิ่งขึ้น บรรดาขุนนางณขณะนั้นก็เลยพากันเสนอความเห็นว่าจำเป็นแล้วล่ะที่จะต้องตามคนตระกูลจั่วกลับมาปราบข้าศึกในครั้งนี้ให้ได้ ฮ่องเต้จึงไม่อาจที่จะเพิกเฉยต่อศึกใหญ่ในครั้งนี้ได้พระองค์จึงมีราชโองการเรียกตัวคนตระกูลจั่วให้กลับมาพร้อมทั้งจะคืนอำนาจให้พวกเขาดังเดิม แต่ในขณะนั้นคนที่จะมาเป็นแม่ทัพในการต่อสู้กับเผ่าตงหูนั้นเหลืออยู่เพียงแค่คนเดียวก็คือชายหนุ่มที่อายุเพียงแค่18ปีที่ชื่อว่าจั่วหลิงเท่านั้นเพราะคนทั้งตระกูลได้ล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว ความเก่งกาจของจั่วหลิงก็เป็นที่ปรากฏทันทีเมื่อเขาสามารถ ได้รับอำนาจกลับคืนและเอาชนะชาวตงหูได้ในศึกแรกแม้ว่าอายุเขาจะยังน้อยแต่ความสามารถของเขานั้นไม่ได้น้อยตามอายุเลย จั่วหลิงไม่ฆ่าหรือว่าปราบปรามชาวตงหูไปทั้งหมดแต่เขาเลือกที่จะเหลือข้าศึกไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ข้าศึกเนี่ยอยู่เพื่อคอยก่อกวนอยู่เรื่อยๆทั้งนี้เป็นเพราะความฉลาดของเขาเขาเรียนรู้จากอดีตแล้วว่าทั้งปู่และพ่อเนี่ย ปราบชาวตงหูให้กับบ้านเมืองอย่างสิ้นซากแต่ฮ่องเต้เนี่ยก็ยังไม่ไว้วางพระทัยกลับยังคิดจะหมายกำจัดคนตระกูลเขาอีกดังนั้นด้วยเหตุนี้ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันที่มีนามว่าหลงอันตี้เนี่ยก็มีเหตุขัดเคืองพระทัยอยู่ลึกๆแต่พระองค์ก็รู้ดีว่าพระองค์ไม่สามารถกำจัดจั่วหลิงได้ ดังนั้นฮ่องเต้องค์ปัจจุบันก็เลยอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกต่อหน้าราษฎรและขุนนางเนี่ยพระองค์จะต้องทำเป็นชื่นชมประทานรางวัลให้กับจั่วหลิงแต่ลับหลังพระองค์ก็ยังคงหาทางกำจัดจั่วหลิงอยู่นั่นเองแต่ก็จนใจด้วยต้องการที่จะเก็บเขาเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการปราบชาวตงหูอยู่ดี จนกระทั่งต่อมาฮ่องเต้หลงอันตี้ได้ทำการส่งเนี่ยชิงหลวนให้ไปแต่งงานเป็นพระชายาของจั่วหลิงเพื่อต้องการที่จะใช้นางเนี่ยเป็นข้ออ้างในการหาทางกำจัดจั่วหลิงในการข้างหน้าได้ เนี่ยชิงหลวนต้องเดินทางไปเป็นพระชายาของจิ้นอ๋องหรือว่าจั่วหลิงนะคะ โดยการสมรสพระราชทานจากองค์ฮ่องเต้เมื่อนางเดินทางไปถึงเนี่ยนางก็มีใจคิดอย่างเดียวว่าต้องเจียมเนื้อเจียมตัวโดยคิดว่าชีวิตของนางเนี่ยตกอยู่ในกำมือของจั่วหลิงผู้นี้ท่าทีของเนี่ยชิงหลวนในระยะแรกๆที่เดินทางแต่งเข้าไปอยู่ในจวนในฐานะพระชายาของเขาเนี่ยจึงเสงี่ยมเหงียมยำอยู่ต่อหน้าจั่วหลิงตลอดเวลานางไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดๆจากสามีในนามแม้ว่านางจะได้ชื่อว่าเป็นพระชายาของเขาก็ตามที ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เริ่มต้นจากการมีอาหารของกินเป็นสื่อกลางนะคะอันเนื่องมาจากว่าพ่อครัวในจวนของแม่ทัพเดิมเนี่ยเป็นทหารคนสนิทของแม่ทัพจั่วผู้พ่อ ผู้ซึ่งเคยร่วมรบทัพจับศึกกับตระกูลจั่วมาช้านานแต่ต่อมาในบาดเจ็บทำให้ขาเนี่ย ไม่มีความผิดปกตินะคะขาเสียทำให้ออกรบอีกไม่ได้ต่อมาจั่วหลิงเนี่ยที่มาเป็นแม่ทัพแทนพ่อของเขาก็เลยให้อดีตทหารผู้นั้นเนี่ยมารับหน้าที่เป็นพ่อครัวแทนและด้วยความที่อายุมากแล้วทำให้พ่อครัวจำเป็นเนี่ยทำอาหารก็มักจะหนักไปในทางรสเค็มนะคะเพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยลิ้นในการรับรสก็มักจะไม่ไหวประสาทในการรับรสที่ลิ้นก็ไม่ไหวใช่ไหมคะเวลาทำอาหารก็จะหนักรสเค็มมากๆแต่คนที่กินอาหารเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าทันทีที่ได้รับอาหารจากห้องครัวปุ๊บก็จะต้องหาน้ำมานะคะคอยละลายอาหารอยู่เสมอ เนี่ยชิงหลวนไปแรกๆก็แปลกใจแต่ต่อมานางก็รู้แล้วว่าอ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้ก็เลยพยายามที่จะอยู่รอดได้โดยการหาข้ออ้างออกไปกินอาหารนอกจวนอยู่เป็นประจำนะคะจนกระทั่งครั้งหนึ่งที่นางออกไปกินอาหารที่นอกจวนเนี่ยนางก็มีเหตุไปเจอคนพาลเข้านะคะมาลวนลามนางกับสาวใช้ในร้านอาหารนะคะ แต่เนี่ยชิงหลวนที่ในร่างเนี่ยมีวิญญาณของสาวยุคใหม่สิงอยู่เนี่ยแถมสาวยุคใหม่คนนั้นเนี่ยนะคะก็เคยมี skill ในการเรียนคาราเต้มาด้วยก็เลยทำให้นางสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันมาได้แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้จัวหลิงเนี่ยบังเอิญไปเห็นเข้าแล้วก็แอบเข้าคอยเฝ้ามองดูว่าเนี่ยชิงหลวนเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรในการเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น พอเห็นวิธีการแก้ปัญหาของนางแล้วก็ทำให้เขาเกิดความประทับใจนะคะว่าเนี่ยชิงหลวนเนี่ยหาใช่คุณหนูในห้องหอทั่วๆไปไม่หาแต่นางเนี่ยกลับเป็นหญิงสาวที่มีไหวพริบชาญฉลาดนะคะต่อสู้ได้ด้วยกับผู้ชายที่อกสามศอกเนี่ยนางก็สามารถที่จะต่อสู้แล้วเอาตัวรอดได้ทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดใจค่อยๆยอมรับในตัวพระชายาคนนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยคนทั้งคู่ได้มีโอกาสที่จะกินข้าวมื้อแรกด้วยกันจัวหลิงเนี่ยก็เลยค่อยๆเปิดใจยอมรับในความน่ารักอารมณ์ดีแล้วก็ฝีมือในการทำอาหารของเนี่ยชิงหลวนที่ความสามารถของนางน่ะไม่ธรรมดาเลยในแง่ของการปรุงแต่งรสชาติรวมไปถึงอาหารหน้าตาแปลกๆที่จัวหลิงเนี่ยไม่เคยลิ้มลองแน่นอนว่าจะต้องเป็นอาหารที่มาจากโลกอนาคตที่เนี่ยชิงหลวนจากมานะคะ เสน่ห์ปลายจวักจึงมัดใจจัวหลิงเข้าไปเต็มเป่าจัวหลิงเนี่ยถึงกับสั่งให้คนไปสร้างห้องครัวเล็กๆให้กับเนี่ยชิงหลวนเพื่อที่เขาจะได้หาเหตุมาขอทานอาหารฝีมือเนี่ยชิงหลวนอย่างสม่ำเสมอจนต่อมาทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดกันและพัฒนาความสัมพันธ์จนรักกันนะคะนำไปสู่การมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันได้ในที่สุด จัวหลิงเนี่ยนะคะมีความคลั่งรักในพระชายาของเขามากนะคะโหดกับทุกคนแต่ยอมทุกอย่างกับพระชายาเพียงแค่คนเดียว มีตัวแปรในการสร้างสีสันในการเย้าแหย่ก็คือหมอสาวหรือว่าหมอทหารนะคะที่แอบหลงรักจัวหลิง หลงรักฝ่ายเดียวมานานแสนนานนะคะแต่โจหลิงก็หาได้สนใจใยดีในตัวนางไม่ ด้วยความที่นางเป็นคนหน้าด้านขี้ตื้อนะคะหลายๆครั้งก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พระชายาเนี่ยชิงหลวนเนี่ยงอนพระสวามีอยู่บ่อยครั้งนะคะแต่ด้วยความรักก็ทำให้จั่วหลิงตามง้องอนพระชายากลับมาได้ทุกครั้งไป เหตุการณ์ความหึงหวงในครั้งแรกๆนั้นนะคะก็เลยทำให้จั่วหลิงเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นท่านแม่ทัพผู้คุกเข่ากับกระดานซักผ้ามาแล้วนะคะฉายาที่ได้เนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นข้อตกลงว่าเนี่ยชิงหลวนเนี่ยจะเอาไว้ใช้เป็นกุศโลบายในการกำราบสวามีให้ยอมรับผิดแล้วก็ลั่นวาจาว่าจะยกโทษให้ก็ต่อเมื่อเอากระดานซักผ้ามาแล้วก็คุกเข่าบนกระดานซักผ้า แรกๆเนี่ยจั่วหลิงก็ไม่ยอมนะคะเพราะว่าอายเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึงแม่ทัพใหญ่แต่แบบต้องมาคุกเข่ากับกระดานซักผ้าก็ดูไม่เหมาะสมแต่ว่าเนี่ยชิงหลวนบอกว่าเรื่องนี้จะเก็บเป็นความลับที่รู้กันเพียงสามีภรรยาเท่านั้นนะคะด้วยความเป็นคนข้างรักอยู่แล้วจั่วหลิงก็เลยยอมอีกเช่นเคย สองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองหลงนะคะไป ปิกนิกกันไปสร้างกระโจมกันแล้วก็คืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะจนกระทั่งต่อมาเนี่ย คนทั้งคู่ได้รับราชโองการเรียกตัวเข้าวังโดยอ้างเหตุว่าจะจัดงานเลี้ยงให้กับท่านย่าของจั่วหลิงทางราชสำนักเนี่ยจับตัวท่านย่าของจั่วหลิงเอาไว้ภายใต้ข้ออ้างว่าเพื่อความปลอดภัยที่ไม่อยากจะให้ผู้หญิงผู้เฒ่าของสกุลจั่วหรือว่าท่านย่าของเขา ต้องไปตกระกำลำบากที่เมืองลงที่เป็นเมืองชายแดนแล้วก็เต็มไปด้วยการสู้รบแต่เหตุผลที่แท้จริงก็คือว่าเพื่อให้ท่านย่านั้นน่ะอยู่เป็นตัวประกันนะคะที่ไม่ให้จั่วหลิงน่ะทำอะไรฮึกเหิมเกินเลยต่อราชสำนักนั่นเอง ท่านย่าถูกจับตัวเอาไว้ในตำหนักเย็นและฮ่องเต้ก็ปิดบังความจริงกับจั่วหลิงโดยบอกว่าท่านย่าเนี่ยพำนักอยู่ที่เมืองต่างอากาศของราชวงศ์ต่อมาเนี่ยชิงหลวนเนี่ยนะคะก็มาถูกเล่ห์ลวงของเนี่ยหยวนหวาที่ตอนนั้นเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทแล้วเนี่ยให้เข้ามาอยู่ร่วมกับท่านย่าของจั่วหลิงจนได้นะคะในตำหนักเย็นด้วยกันเลยในระยะหนึ่งตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าท่านย่าเนี่ยถูกจับตัวแล้วจะสามารถหนีรอดออกไปจากตำหนักเย็นได้ไหมนะคะ การเรียกตัวของจั่วหลิงกลับวังครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้จั่วหลิงเนี่ยมารายงานตัวแล้วก็รับทราบด้วยว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นกำลังเป็นฐานอำนาจให้กับรัชทายาทต่อไปเพราะว่าณตอนนั้นคือฮ่องเต้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีสภาพร่างกายที่ย่ำแย่แล้วเพราะว่าประชวรหนักมากแล้วบัลลังก์มังกรกำลังจะเปลี่ยนมือ และทางฝ่ายเนี่ยชิงหลวนเองเนี่ยนางก็ได้รับสารจากเนี่ยหยวนหวาพระชายารัชทายาทให้เข้าวังมาโดยอ้างว่าให้มาเยี่ยมเยียนกันตามประสาพี่น้อง แต่แท้จริงแล้วเนี่ยก็เพื่อเรียกมาข่มขู่ว่ามารดาของเนี่ยชิงหลวนเนี่ยถูกนำตัวมากักขัง แล้วก็นางก็หวังว่าเนี่ยชิงหลวนจะเสียใจและจะต้องหาทางมาช่วยมารดาของตนเอง แต่ผลลัพธ์ก็กลายเป็นว่าเนี่ยชิงหลวนเองเนี่ยนางก็ไม่แยแสกับมารดาของตัวเองนะคะ นางบอกเนี่ยหยวนหวาด้วยซ้ำว่าให้ทำตามอำเภอใจได้เลยนะคะในการดูแลพ่อแม่ เพราะว่าข้อเท็จจริงก็คือนางก็หาใช่ลูกที่แท้จริงของเนี่ยฮูหยินนะคะ ลึกๆเนี่ยนางยังแอบสมน้ำหน้าด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เนี่ยฮูหยินเจอเนี่ยก็สมควรเพราะว่านางก็ไม่ได้เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่เนี่ยฮูหยินเนี่ยไปแย่งชิงแล้วก็ทำลายล้างให้กับครอบครัวของเนี่ยหยวนหวาต้องย่อยยับไปนะคะโดยฮูหยินใหญ่เนี่ยจะต้องแบบว่าเสียอกเสียใจไปนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าพ่อกับแม่ของเจ้าของร่างเนี่ย แอบลักลอบได้กันแล้วก็เป็นเหตุให้แม่ของเนี่ยหยวนหวาต้องเสียใจตายไปนะคะอันนี้นางก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย ตอนนี้นางก็เลยปล่อยวางแต่ว่าเนี่ยหยวนหวาเนี่ยนางก็มองว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีๆเนี่ยเนี่ยชิงหลวนถึงไม่มีท่าทีตอบสนองต่อการที่จะเป็นห่วงเป็นใยในตัวแม่ของตนเอง เนี่ยหยวนหวาเนี่ยก็เลยถามว่าเธอไม่เหมือนเจ้าไม่เป็นห่วงแม่ของเจ้าเหรออะไรเงี้ย เนี่ยชิงหลวนก็เลยตัดสินใจเล่าความจริงว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเนี่ยชิงหลวนตัวจริงนะข้าเนี่ยมาจากโลกอนาคตแต่เนี่ยหยวนหวาเนี่ยกลับไม่เชื่อและนางก็หาจุดอ่อนต่อไปว่านางจะพยายามหาจุดอ่อนมาเล่นงานเนี่ยชิงหลวนให้ได้ และที่สุดนางก็พบว่าจุดอ่อนของเนี่ยชิงหลวนเนี่ยกลับไปอยู่ที่จั่วหลิงเพราะว่าเนี่ยชิงหลวนเนี่ยรักจั่วหลิงมากนะคะนางก็เลย หันไปเล่นงานจั่วหลิงแทนแล้วบอกว่าใช้จั่วหลิงเนี่ยมาเป็นตัวข่มขู่เนี่ยชิงหลวนว่า นางจะหาทางกำจัดทั้งจั่วหลิงและเนี่ยชิงหลวนนะคะต่อมาก็มีเหตุการณ์แย่งชิงบัลลังก์เกิดขึ้น ซึ่งมันมาจากต้นต่อที่ฮ่องเต้นั้นน่ะไม่เคยไว้วางพระทัยคนสกุลจั่วเลยนะคะแล้วก็จ้องที่จะกวาดล้างคนสกุลจั่วตลอดเวลาโดยพระองค์ก็หารู้ไม่ว่าชนวนเนี่ยกลับกลายมาเป็นเหตุที่ทำให้ถึงกับต่อมาราชวงศ์ของพระองค์ต้องล่มสลายไปเลยทีเดียวนะคะ ท้ายๆเรื่องจะมีจุดพลิกผันของเรื่องราวโดยการปรากฏตัวขึ้นของสองหนุ่มสกุลฉีโดยเฉพาะฉีผู้พี่ที่มีใจรักมั่นคงยาวนานแล้วก็รักมาราธอนต่อเนี่ยหยวนหวานะคะมาเป็นผู้วางแผนลึกลับซับซ้อนให้เรื่องราวความบาดหมางระหว่างสองสาวพี่น้องตั้งแต่ครั้งวัยเยาว์เนี่ยระหว่างเนี่ยหยวนหวาและนี่ชิงหลวนเนี่ย ไปพบกับจุดที่ลงตัวกันได้ด้วยดีนะคะ เรื่องนี้เนี่ยรวมๆแล้วเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นการเน้นที่การบรรยายถึงการอาหารการกินกรรมวิธีในการทำอาหารที่อ่านไปก็หิวไปนะคะแล้วก็มีความรักประสาพ่อแง่แม่งอนคุกรุ่นอยู่ทั้งเรื่องนะคะพ่อพระเอกจัวหลิงของเราก็เป็นชายหนุ่มที่ขยันทำการบ้านแบบไม่แผ่วไม่พร่องนะคะก็มีความคลั่งรักที่แบบไม่แผ่วทั้งเรื่องไว้ใจเมียทุกเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะเรื่องการดูแลจวนใดๆก็ให้แล้วก็ให้แม้กระทั่งตราขุนศึกนะคะในการเรียกกองกำลังเสริมของตระกูลที่สำคัญสุดๆแล้วก็ลับสุดยอดมากๆเนี่ย พ่อ จั่วหลิงของเราก็ยังยอมให้เมียเนี่ยนะคะพกตราสัญลักษณ์ของตระกูลติดตัวไว้อีกต่างหากนะคะ และที่สำคัญนะคะจัวหลิงนั่นนะคะก็มีความขี้หึงระดับเทพมากนะคะเพราะว่าความรักมากก็หึงมากนะคะอันนี้เรียกได้ว่าเนื้อหาในเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาแบบอ่านสบายๆสนุกสนานมุ้งมิ้งนะคะเป็นสไตล์นิยายรักนะคะเบาๆหน่อยแต่พอเข้าเล่ม2เนื้อหาก็จะเข้มข้นขึ้นสำนวนการแปลก็จะเริ่มอ่านได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะคะเล่ม2ก็จะพูดถึงการมีการถูกลักพาตัวของนางเอกนะคะก็มีศัตรูมาลักพาตัวไปแล้วก็มีตอนที่คู่พระนางเนี่ยจะต้องมีเหตุให้พลัดพรากแยกจากกันนะคะตอนนี้ก็เล่นเอาคนอ่านเนี่ยเสียน้ำตาไปได้เหมือนกันนะคะก็เนื้อหาก็พอเข้มข้นขึ้นก็ไม่ได้หักมุมนะคะจบดีจบน่ารักนะคะสรุปคือนิยายเรื่องนี้ก็เหมาะกับสายสุขนิยมนะคะอ่านได้สบายๆไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนอ่านแน่นอนนะคะจบดีงามทั้งสองเล่มนะคะอ่านกำลังดีอ่านได้อย่างรวดเร็วนะคะเนื้อหาไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะก็แล้วก็ไม่ได้เดาทางยากนะคะ แต่ถ้าจะถามว่างานเขียนของฉางโกวลั่วเยี่ยเนี่ยขึ้นแท่นที่1ในใจแอดก็ยังคงเป็นนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนอยู่ดีนะคะเพราะเรื่องนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยาวแล้วก็เนื้อหาจะดูเข้มข้นกว่านี้นิดนึงแต่เรื่องนี้ก็สำหรับคนอ่านแล้วชอบอ่านนิยายจีนก็เรียกว่าไม่ผิดหวังนะคะตรงนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของคนเนาะถ้าเกิดคนชอบเบาๆฟินๆน่ารักน่ารักเนี่ยหยิบเลยค่ะไม่พลาดไม่ผิดหวังนะคะขอบพระคุณที่ฟังกันมาถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แอดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนนิยายของฉางโกวลั่วเยี่ยของสำนักพิมพ์แจ่มใสชายาแม่ทัพหยามไม่ได้2เล่มจบนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ